สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันจันทร์ฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะ หลังจากเปิดไพ่ให้ FC สุดสวยน่ารักเสร็จนางฟ้าก็มาทำพลังงานส่งต่อให้คุณผู้ฟัง คลิปรวมได้ฟังกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการ Subscribe ทุกการ Offer ไม่ว่าจะมาในช่องทางไหนรูปแบบไหนนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังมีฐานะการงานการเงินความรักที่มั่นคงร่ำรวยนะคะ จะได้เป็น FC ช่องนางฟ้าแล้วก็ฟังกันทุกวันทุกวี่ตลอดไปนะคะ วันนี้เราจะมา ส่องใจเขาดูซินึกถึงหน้าเขา นึกถึงคนที่ คุณคิดถึง นึกถึงคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เรามาดูว่าส่องใจเขาตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูซิต้องส่องใจนะ เพราะว่าส่องแค่ทางโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้ผลหรอกนะ เพราะว่ามันก็ไม่รู้หรอกว่าลึกๆแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไง มาค่ะ <coughs> นางฟ้าจะเปิดไพ่ทาโร่ส่องใจเขาสำหรับแมวให้นะคะ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาค่ะ เป็นพลังงานรวม หากแม้ว่าตรงกับใครก็เสมือนว่าอีลาตาต่อนยอนนี้ดูไพ่ส่วนตัวให้เลยนะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณแชดาดา ดูสิคุณผู้ฟังพลังงานพี่ไพ่อะนะเลิศเชิดหญิง เธอสวย เธอหยิ่ง เธอเลอค่า เธอแบบนิ่งเกินไปแล้วนะแม่สาวน้อย เธอจะแบบว่าใช้ลีลาเสน่หาแพรวๆทำให้ฉันตกหลุมรักคลั่งรักเธอไปถึงไหน ฉันทนไม่ไหวแล้วกับความรู้สึกที่มันอัดอั้น ต้องอดกลั้นนะคะ ข่มอาการ ความต้องการ ความว้อน ความนิด คือเขาไม่รู้เลยว่าคุณคิดยังไงกับเขา แต่สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้ รักชูดูแพงหยิ่ง เลิศเชิดใส่เขา นิ่ง ร้ายกาจเงียบเหลือเกินนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก The Empress อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ราศีพิจิก อาจจะเกิดวันศุกร์ได้ พลังงานที่เขามองมาที่คุณตอนนี้เขาอยากบอกว่า คนสวย เมื่อก่อนเธอเคยใจดี เธอเคย friendly คุยกับเราทุกเรื่องทุกสิ่งอย่าง แต่มาวันนี้ทำไมเธอหันข้าง หันหน้าหันหลัง แล้วแบบทำไมเธอถึงไม่ค่อยพูดล่ะ ถ้าเราไม่ทักเธอก็ไม่ทักเมื่อก่อนนะ โอ้ใจตรงกันเธอทักเราเรารักเราทักเธอนะ แต่วันนี้คุณเงียบคุณนิ่งแล้วคุณเหมือนมีบางสิ่งซ่อนไว้ ไม่บอกเขาเอ๊ะ หรือว่าเขาพูดอะไรไม่โดนใจไม่ตรงใจหรือว่าทำให้คุณลำบากใจหรือเปล่านะคะ เขากลัวหัวหดไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เขาดูตัวเล็กตัวน้อยเลย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยช่างเลอค่าช่างเกินเอื้อมบางทีเขารู้สึกว่าโอ๊ยหรือว่าเราจะไม่ใช่คู่กัน หรือว่าเธอนั้นน่าอยู่ไกลเกินฝันที่ฉันจะไขว่คว้ามาประดับกายประดับหัวใจประดับบารมีนะคะ วินาทีนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเงียบไม่พูดไม่เหมือนเดิม แล้วก็ <coughs> มีบางสิ่งปิดบังซ่อนเร้นเขาอาจจะไม่ได้พูดกับเขาตรงๆ เพราะว่ากลัวเขาจะเสียใจก็ว่าไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีพิจิกนะคะ วันศุกร์ได้นะคะ ไปต่อค่ะ เอาชัดๆเลย วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณส่องใจเขาสองไม้ เขารักคุณนะ เขาไม่อยากเสียคุณไป เขาคิดถึงคุณเสมอ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณสำคัญมากๆ เขาเฝ้ารอเฝ้าคอยที่จะเข้าถึง The Empress คนนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาส่องเขามองคุณเนี่ย ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรหรือไม่โพสต์อะไรแล้วนะคะ หรือเจอกันตัวเป็นๆเนี่ย เขารู้สึกว่าจะทำยังไงดีหนอ จะให้เธอแบบมองฉันนิดนึง เข้าใจฉันนิดนึง จะทำยังไงดีหนอ จะให้เธอเปิดใจแล้วก็กลับมาหัวเราะตะมุตะมิคุยกับเขาแบบสบายใจ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยบางทีก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะคะ บางครั้งเขาก็ถอดใจ เขาก็แบบเซ็งอะ แบบเบื่อ บางทีเหนื่อยเปล่าหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้เราอยากมีเธอมีกันและกัน แต่บางทีฉันทำอยู่คนเดียวมันดูเหนื่อยเปล่า แต่ก็เอาเถอะเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลเขาก็รอคุณอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็หวังว่าคุณจะเปิดใจกลับมานะคะ มีพลังงานบวกให้เขาเช่นเคยนะคะ สิ่งที่เขาคิดในหัวใจเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มีความลับแบบชอบเขาหรือไม่เขาก็ไม่เข้าใจ บางทีคุณก็เงียบเกินไป คุณทำตัวเหมือนตุ๊กตาล้มลุกที่ไร้อารมณ์ไร้จิตวิญญาณ คุณทำตัวนิ่งมาก ไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงนิ่งได้ขนาดนี้ คุณเจ็บคอหรือเปล่านะ อย่าลืมซื้อน้ำอุ่นน้ำมะนาวมาจิบนะคะ เขาเป็นห่วงคุณนะคะ อย่าองอย่าอมนะคะ ไปต่อค่ะ <coughs> ดูสิ ส่องใจเขาวินาทีนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราชินีถือไม้ คุณพร้อมสวบ พร้อมสะบัดสะบิ้ง คุณน่ะเหมือนแบบเห็นเขาเป็นแมลงวันหรอ แบบจะเอาไม้แบบไล่แมลงวันอย่างเขาอะไม่ได้หรอก คุณหน้าตอมขนาดนั้นน่ะนะคะ คุณน่ารัก คุณเซ็กซี่ คุณมีพลังงานบวก แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาเนี่ยอยากเข้าใกล้มากๆ แต่ด้วยความแบบราชินีถือไม้ เธอดูดุดันลึกลับ เธอเก่ง เธอสวย เธอแบบว่าฮอตอะ ความฮอตของคุณนะคะ ฮอตดั่งไฟเลยอะ ด้วยความที่ The Empress บวกราชินีถือไม้ เขาอยากบอกว่า ณ จุดๆนี้นะ นอกจากฉันจะเข้าไม่ถึงเธอแล้วอะ เธอยังดูแบบว่าทรงอิทธิพลในหัวใจใครหลายคนรวมถึงเขาด้วยนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณคือที่รักนะ คุณคือเพชรเม็ดงาม คุณคือคนที่ทำให้เขาแบบว่ามีความสุขในแต่ละวัน คุณเป็นพลังบวกอะ อยู่ๆถ้าวันหนึ่งพลังบวกมันจะต้องหายไป ต้องไปเป็นของใครอย่างเงี้ย เขาทำใจไม่ได้นะคะ สองไม้ก็ยังคงรอรอรอ รออยู่ที่เดิมนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็พิจิกนะคะ 3 71 นะคะ 4 82 นะคะ ไปต่อค่ะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ดูสิ พลังงานของอะไร 9 เหรียญ ฉันรักเธอจากที่รัก เธอคือความสุข ฉันอยากมีเงิน อยากมีทรัพย์สิน ทรัพย์สลิงคาร อยากเอาเงินให้เธอ อยากทำให้เธอไม่ต้องกังวล คิดว่าฉันจะมาหลอกอะไรเธอเลย วินาทีนี้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนกลัวว่าเขาจะเข้ามาเหมือนมีผลประโยชน์เรื่องเงินอะไรหรือเปล่า เข้ามาหลอกคุณหรือเปล่า ไม่นะ เขาบริสุทธิ์ใจนะ เขารักคุณโดยไม่มีข้อแม้ เขาตั้งใจมาผูกมัดชัดเจนกับคุณ เพราะฉะนั้น passion เรื่องหัวใจเท่านั้นน่ะ อย่ามองเรื่องเงินเลยนะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหมายเลข9นะคะ 9 เหรียญเกิดเดือน 9 เป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ราศีกันย์ ณ จุดนี้ส่องใจเขาวินาทีนี้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขาบอกว่าคุณเก่ง สตรองเลอค่า สวยฉลาด น่าประเคนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ และเขารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขารวยมากๆนะ เขาจะประเคนทุกสิ่งอย่างเปิดหัวใจ เปิดจิตวิญญาณให้คุณรู้ว่าเขาเนี่ยมาดีนะคะ มีแต่ความซื่อสัตย์จงรักภักดีกับความสัมพันธ์นี้ที่มันจะเกิดขึ้น เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนพิเศษนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเนี่ยติดตามเฝ้าส่องสำเบิง แล้วก็อยากแบบว่าหยิบยื่นความสุขให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณดูเขาที่การกระทำดีกว่าค่ะ อย่าตัดสินเขาเพียงแค่โปรไฟล์ที่คุณเห็นนะคะ ล้วงไปถึงหัวใจเขาลึกๆเลยว่าแคร์แค่ไหนอะห่วงแค่ไหนหึงแค่ไหน แล้วก็แบบว่าอยาก offer แค่ไหนนะคะ คนคนนี้นะถ้าเขามีนะ เขาจะชวนคุณละ อยากได้อะไร อยากกินอะไร อยากไปไหนบอกสิ เดี๋ยวจัดให้หาให้ เธอเป็นคนดี เป็นคนพิเศษ เป็นคนที่เราแบบชัดเจนอยู่แล้วนะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่าต่อให้คุณดุดันเกรี้ยวกราดผลักไสไล่ส่งเขาไม่สนใจเขา แต่ว่าเขาก็ยังแคร์หวงห่วง แล้วก็อยากติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอยู่เนืองๆเสมอร่ำไปนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ อยากเจอ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นคนทางไกลความเก้าเหรียญนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรก็ปั๊วปังไปหมด เขาอยากบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าทำงานหนัก อย่าหักโหมนะ เป็นห่วงนะ ดูแลสุขภาพด้วย อย่าไปตากฝนทำนู่นนี่นั่น <coughs> อย่าแบบว่าใช้ energy เยอะนะคะ เขาคิดว่าคุณเก่งจนแบบว่าลืมที่จะแบบหันมามองว่ามีใครคนหนึ่งห่วงใยคุณแค่ไหนนะคะ สรุปก็คือรักนั่นแหละค่ะ วินาทีนี้เขาคิดว่าเขารักคุณจริงๆนะ ไม่ได้รักหลอกมาหยอกเล่นนะคะ ไปต่อนะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ โอ้เดทพลังงานของหมายเลข 11 ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 นะคะ อยากบอกว่าความรักความผูกพันที่เราเคยมีกันและกันเนี่ย ถ้าเธอมองว่ามันจะต้องจบหรือว่าเราดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตเธอ ให้เธอย้อนมองนึกถึงวันที่เราได้เจอกันวันแรกสิ ใครทักใครก่อน ใครจีบใครก่อน ใครทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ใครก่อน เขาหรือเปล่า เขาหรือเปล่าที่ทำให้คุณหวั่นไหวได้มาถึงจุดนี้ วันนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดคือ คุณอย่าปักใสไล่ส่ง อย่ามองเขาเป็นคนอื่นเลยนะ อย่ามองเขาเป็นคนแปลกหน้า เป็น stalker 18 มงกุฎ เป็นพวกแบบว่า call center อะไรเลย เขาไม่ใช่นะ เขามีตัวตนนะ โปรไฟล์เขาก็ดีนะ ดูสิ มีสาวๆ หนุ่มๆ มารอหยุมรอสวบเขาเยอะแยะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเลย สนใจแค่คุณมีอะไรก็บอกเล่า 90 ให้คุณฟังคนเดียว เขาเป็นคนที่เข้าถึงยากนะ เขาไม่ได้แบบว่าแบบกระรอกกระติดกับใครไปทั่ว ไม่ได้เจ้าชู้เลยคุณดูไม่ออกเหรอนะคะ เขาอยากบอกว่าที่ผ่านมาเขาคิดว่าคุณเข้าใกล้เขาที่สุด ดูเขาออกที่สุดนะว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนี้กับใครนะคะ พลังงานของเดทเขาอะไม่รู้จะพูดยังไงให้อธิบายยังไงให้คุณเข้าใจ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ความรัก ความเสน่หา ความแบบว่าอยากชัดเจน อยากเปย์ อยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณน่ะ วันนั้นพูดกับคุณไว้เช่นไร วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าคุณจะมองว่า เอ๊ะ บางทีเขาก็หายไปอะนางฟ้าถามไปวันนี้อีก2วัน3วันเพิ่งจะมาตอบ มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย มันต้องทิ้งระยะห่างขนาดนั้นอีกเหรอ เขาก็เหมือนแบบก็ได้ขอโทษอะไรเงี้ย ยอมจำนนไม่เถียงไม่เถียงผิดผิดนะคะ วินาทีนี้เขารู้สึกว่าคุณชนะตลอดอะ คุณเอาอยู่ คุณควบคุมได้ อะไรเขาก็ผิดเสมอ น้อมรับในความแบบว่ากล่าวหาที่คุณว่าเขาโอเค เราขอโทษแล้วกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะคะ ยอมจำนนฟ้าดินแต่อย่าตัดสินให้เขาออกจากชีวิต เพราะว่าขาดเธอไม่ได้ค่ะ คุณผู้ฟังขาเขาอยากบอกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาคิดถึงคุณ คุณยังคงวนเวียนวนเวียนในหัวใจเขาเสมอเสมอทุกวันทุกวี่เลยนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิ ดูซิ วินาทีนี้ส่องใจเขาซิ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณผู้ฟังคะ พลังงานของอะไร เรามาดูซิ พลังงานของสามไม้ เขาอยากบอกว่า วันนี้ฉันคิดถึงเธอ แล้วเธอล่ะไม่คิดถึงฉันเลยเหรอ วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันรอเธอแล้วอ่ะ เธอไม่คิดจะกลับมาหาฉันเลยเหรอ เขารู้สึกว่านานแค่ไหนก็จะรอค่ะ รอได้เสมอ เพราะว่าเขาเข้าใจคุณว่าบางทีคุณก็อารมณ์สวิง เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าคนคนนี้ก็ รออยู่ในกล่องเนี้ยเหมียวตัวเนี้ยก็รอคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละค่ะ รอคุณมาให้อาหารเม็ดวิดกัดหรือว่ามาทำให้เขายิ้มได้หัวเราะได้นะคะ ถ้าไม่มีคุณน่ะมันห่อเหี่ยวมากๆเลย วินาทีนี้เขารู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณน่ะโลกมันต้องแตกสลาย มันต้องห่อเหี่ยว มันต้องเศร้าสร้อยแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้เหมือนแบบขาดอะไรไปบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขารู้สึกแบบว่าไม่โอเค ถ้าคุณจะแบบปล่อยมือจบความสัมพันธ์ไล่ผลักไสเขาออกจากชีวิตนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีจิตวิทยาในการควบคุมเขา เขารู้ว่าคุณน่ะรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร แต่คุณบางทีคุณก็นิ่ง คุณก็เงียบ คุณก็แบบเชิดอะ ก็แบบอะอยากทำอะไรก็ take action มา ก็จะให้เขา take action ยังไง ในเมื่อ take action ไปแล้วคุณก็มองว่าเขาแบบ fake ไม่จริงใจ แอบมีความลับ เขาไม่มีความลับใดๆเลยค่ะ ใครจะกล้าหือกับ The Empress คะถามหน่อยก็ถามว่าคนอย่างคุณเนี่ยเขาจะกล้าหือเหรอนะคะ กลัวจะแย่อยู่แล้ว กลัวแล้วจะแม่นะคะ ไปต่อนะคะ วินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ ดูสิพลังงานของหกไม้ ฉันรักเธอ ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำ <coughs> เช้ากลางวันเย็นรอ รอที่จะได้เจอกันนะคะหกไม้นี้เขาอยากบอกว่าบางครั้งนะคะ คุณไม่เข้าใจหรอกว่าคนคนหนึ่งอยากจะไปหา อยากจะเอาชนะพิชิตหัวใจ อยากทำอะไรให้มันสำเร็จเพื่อให้คุณประทับใจอะมันเหนื่อยขนาดไหน แต่เขาก็สู้ไง เขารู้สึกว่า <coughs> การได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณน่ะมันดีจะตาย มันซาบซ่านหัวใจ เขาอยากบอกว่าคุณรู้ไหมบางครั้งนะ เวลาที่เขาทำงานหาเงินหา connection ขับรถตากแดดฝ่าลมฝ่าฝนเนี่ย แค่ได้รับพลังงานบวกจากคุณ แค่คุณโทรมาไลน์มาทักมาขับรถดีๆนะ อย่าลืมกินข้าว อย่าลืมแบบว่าออกเข้าห้องน้ำอะไร อย่าอั้นฉี่นู่นนี่นั่นนะ แค่เนี้ย <coughs> คุณก็ทำให้เขามีพลังบวก มีแรงขับเคลื่อนที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วนะคะ วินาทีนี้จะให้เขาพูดยังไงอะ นอกจากคำว่ารัก แคร์ หวง แล้วก็เช่นกัน คุณก็ต้องดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองเช่นกัน เพราะว่าเราอยากมีกันและกัน เขาอยากมีคุณแบบนี้คอยเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเขาตลอดไปนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นแสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์ เขาคิดว่าคุณเป็นว่าที่คู่ครองที่แสนดี เป็นแฟน เป็นแบบว่าคนหนุนนำ support เป็นพลังงานเกี่ยวกับการแบบว่าทำให้เขามีแรงขับเคลื่อนที่จะแบบใช้ร่างกายจิตวิญญาณหัวใจในแต่ละวันนะคะ เขาอยากบอกว่าบางครั้งนะเพื่อนลูกน้อง คนรอบข้าง ครอบครัว พี่ป้าน้าอา บางทีคุณพ่อคุณแม่นะ ยังฮิวเขาไม่ได้เท่าคุณเลยอะ แค่รอยยิ้มเสียงหัวเราะคำพูดที่มันหวานละมุนแล้วก็จริงใจแล้วก็แบบมีความแบบว่าสบายใจของคุณเนี่ยมันทำให้เขาแบบโอ้ ฮึดสู้ฮึดสู้ เพียงแค่มีคุณอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ วินาทีนี้เขาคิดว่าคุณคือกำลังใจที่ดีมากๆ อาหารเสริมกินมาเป็น10ยี่ห้อเนี่ยก็ไม่เท่าการได้ฟังคุณพูดแบบออกมาจากความรู้สึกข้างในจากคุณนะคะ คุณเป็น อาหารเสริมชั้นดีให้เขามีแรงขับเคลื่อนที่จะใช้ร่างกายหัวใจในแต่ละวันนะคะ เลิศมาก The Empress อย่างคุณอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อคุณผู้ฟังเก่งสตรองต่อให้ต้องโสดขึ้นอยู่บนเกาะบนคานทองนิเวศของคุณคุณก็อยู่ได้อย่างสง่างามแต่เขาไม่เอาอ่ะอย่าปล่อยเขาเลยนะอย่าเลิกกันอย่าทิ้งกันอย่าจากกันเลยนะทำใจไม่ได้นะเขาไม่เก่งไม่แข็งแกร่งเหมือนกับคุณนะคะพลังงานของคนคนนี้นะคะอาจจะเกิดปีลิงปีหมาปีงูปีหนูปีไก่ปีวัวปีกระต่ายได้นะคะปีเสือด้วย ไปต่อนะคะดูซิดูซิณวินาทีนี้ส่องใจเขาซิเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณผู้ฟังของนางฟ้าคะโอ้ แบบ10เหรียญไม่มีอะไรที่จะมันจะเลอค่ารักชูดูแพงดูแบบว่าพร้อมเปย์เท่ากับคุณเขาอยากบอกว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณตอนนี้เขาอยากรวยอยากมีทุกสิ่งอย่างเพื่อให้คุณแบบว่าสมประสงค์อยากได้อะไรก็จะจัดให้เปย์ให้โอนให้ไม่รู้สินะว่าทำไมเขาถึงอยากทำอะไรเพื่อคุณมากมายนะคะ10เหรียญ6เหรียญ The Empress คุณคือแรงบันดาลใจคุณคือความสุขคุณคือ passion คุณคือแรงดึงดูดแรงพิศวาสที่มันมีมากคุณทำให้เขารู้สึกเขาไม่เคยเป็นเช่นนี้กับใครเขาไม่เคยรู้สึกวูบวาบมวนท้องรู้สึกอยากกอดอยากนู่นนี่นั่นอยาก skinship รู้สึกแบบว่าอยากโอ้ยมีคุณแบบอยู่ใน moment ของเขาในแต่ละวันแต่ละเวลานะคะ พลังงานคือวินาทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกว่าเขาชัดเจนกับหัวใจแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เขาจะเอาต้องได้เท่านั้นต้องเป็นคุณเท่านั้นแล้วคุณล่ะคิดเช่นกันกับเขาหรือเปล่าใจเราตรงกันหรือเปล่าเวลาที่ฉันนั่งเงียบๆนิ่งๆอยู่ในมุมสงบคิดถึงเธอเธอคิดถึงกันหรือเปล่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าแบบ มันมีความสุขจังเลยและเวลาที่คุณไปไหนกับใครไปทำงานอยู่กับครอบครัวใดๆก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าว้าวุ่นจังเลยหวงจังเลยหึงจังเลยคุณไปคุยกับใครเยอะแยะไปถ่ายรูปกับใครแอบคุยโทรศัพท์กับใครหรือเปล่าบางทีคุณเงียบหายไปแล้วคุณไม่ได้ตอบเขาบางทีคุณอาจจะหลับไปแบบ <coughs> 4-5 ชั่วโมงคุณไม่อ่านเงี้ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะหรือฉันไม่สำคัญแล้วหรือเธอมีใครที่แบบว่าเป็นที่ระบายหรือเธอไม่อยากจะแบบรักษาความรู้สึกตรงนี้แล้วเธออยากจะปล่อยฉันโอ้แค่คิดนะคะปวดหมองค่ะนั่งสมาธิดีกว่าเขาคิดว่าเขาว่าทำไมต้องมาอยู่ในสภาวะที่มันแบบ เครียดวิตกกังวลซึมเศร้าเพราะว่า กลัวและก็หลอนไปหมดแล้วว่ากลัวคุณจะทิ้งเขานะคะณจุดนี้ต่อให้เขาคิดว่าเขารักคุณมากๆแค่ไหนแต่ในหัวใจอีกเสี้ยวอีกซิลิบัมหนึ่งก็คือกลัวนะคะเดทกลัวว่าคุณจะไม่เอาเขาทิ้งเขาเบื่อเขานะคะแต่ว่าเขาจะสู้ค่ะ10เหรียญฉันมองเธอเป็นคนในครอบครัวฉันอยากทำให้เธอมีความสุข Love me love my mom love me love my dog love me love my son คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวลูกหมาแมวของคุณทุกสิ่งอย่างถ้าเขารักคุณแล้วเขาก็จะปกป้องแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคุณหรือพลังงานคืออาจจะอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขานะคะเวลาที่คุณเงียบไปหายไปเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคุณพ่อคุณแม่คนรอบข้างหรือว่าถ้าเขาเป็นคนที่แบบว่า มีลูกติดอะไรเงี้ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหย่าร้างเด็กๆเหล่านั้นอาจจะถามถึงคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เธอดูสิเบบีอะถามถึงเธอแล้วนะอย่างงอนเลยนะนะคะเขาคิดว่าทำไมคุณไม่ได้มีอิทธิพลแค่เขาคนเดียวแต่ว่าคนรอบข้างเขาเนี่ยยังสนใจคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอะไรจะปล่อยคุณไปล่ะไม่มีทางไม่มีวันหรอกเป็นไปไม่ได้ impossible นะคะ10เหรียญนะพลังงานของเหมียวตัวเนี้ยหึงหวงห่วงอยากให้อยากทำให้เธอมีความสุขไม่อยากให้เธอขัดสนเรื่องเงินเรื่องอะไรเลยถ้าวันหนึ่งฉันรวยเธอจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายที่สุขสบายที่สุดไม่คิดเล็ก ไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่คิดอะไรแล้วอะค่ะในหัวเขาตอนนี้อยากจะพาคุณออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอยู่ในชีวิตเขาอย่างดูดีและมีความสุขมากๆนะคะไปต่อนะคะดูซิวินาทีนี้เนี่ย ส่องใจเขานะเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณนะอยากผูกมัดอยากชัดเจนอยากมีพลังงานของการเสกนั่นเสกนี่ให้คุณ10เหรียญ Magician The Empress เธอรู้ไหมว่าที่ผ่านมาฉันไม่เคยรักใครเท่านี้เลยนะฉันไม่เคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลฉันไม่เคยตั้งใจมูอธิษฐานนั่งสมาธิสวดมนต์ขนาดนี้ว่าขอให้ฉันได้เป็นคู่เธอให้เราได้ร่วมเรียงเคียงหมอนจับมือกันไปจนแก่จนเฒ่ามีกันและกันเป็นคู่สร้างคู่สมฉันไม่เคยที่จะแบบว่ามี passion อยากจะผูกมัดใครขนาดนี้เธอคนเดียวเท่านั้นแหละ baby จ๋าเธอคนเดียวเท่านั้นแหละที่ยืนหนึ่งในหัวใจฉันนะคะ ทุกวันนี้เวลาที่คุณงอนเขาเขาก็จะนั่งสมาธิสวดมนต์และ ดีกันนะดีกันนะสักพักหนึ่งเวลาคุณหายงอนเขาก็จะมีวิธี take action เข้าหาคุณเปลี่ยนเรื่องคุยนู่นนี่นั่นนะคะทำให้คุณหัวเราะได้ยิ้มได้ ภายนอกนะคะ คุณอาจจะดูหยิ่ง ลึกลับ มีอีโก้แบบ เป็นคนที่แบบนิ่งอะไรเงี้ยเขาอยากบอกว่ายิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เขาพยายามที่จะแบบว่ามีคุณอยู่ในชีวิตเท่านั้นแหละค่ะ อย่าหวังเลยว่าเธอจะได้ไปจากพี่ ถ้าหากว่าเขาอายุมากกว่าคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะงอนงอแงเอาแต่ใจยังไง เขาอยากบอกว่าเขาจะปราบพยศเด็กดื้ออย่างคุณค่ะ เพราะว่าเขาหาไม่ได้แล้วแหละคนแบบนี้นะคะ บางครั้งคุณก็ดูดุดันเกรี้ยวกราดดูเป็นผู้ใหญ่บางทีคุณก็ดูตะมุตะมิขี้อ้อนขี้ร้องงอแง เขาบอกว่าเขาชอบมากๆเลย ตรงใจตรงสเปคที่สุดเลยคนแบบคุณเนี่ยหาไม่ได้แล้ว limited แบบนี้นะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ดูสิ เลข 10 เลข 2 12 นะคะ 12 13 นะคะ 11 นะคะ 12 13 11 14 18 16 นะคะ อยากบอกคุณว่าวินาทีนี้นะส่องใจฉันนะ บอกได้คำเดียวเลย มีแต่คำว่ารักรักรักเธอแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่รู้จะรักยังไงแล้ว จะให้พูดอะไรมากมายล่ะ ดูการกระทำดีกว่า การกระทำสำคัญกว่าคำพูด รอยยิ้มแววตา การ take action การส่งบริบทในความสัมพันธ์ที่แบบเจอคุณน่ะ คุณดูเอาตรงนั้นก็แล้วกัน ตักข้าว ป้อนข้าวป้อนน้ำ แบบขับรถให้ แบบ อะไรที่มันอร่อยที่สุดในมื้อนั้นเนี่ย สมมติว่านั่งทานข้าวกับปลาปลาหนึ่งตัว มุมที่อร่อยที่สุดเขาบอกว่าเป็นแก้มปลาใช่ป่ะ คุณเนี่ยก็จะได้กินแก้มปลาทุกตัวเลย ถ้าหากว่าได้ไปกินข้าวกับเขานะคะ อะไรที่มันดีๆเด็ดๆ เขาก็อยากจะให้คุณแบบมีความสุขประทับใจ วินาทีนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้คือ เขารักคุณมากค่ะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปค่ะ เขาจะสิงอยู่ในจิตวิญญาณของคุณแบบเนี้ย ให้คุณรักเขาหลงเขา Magician เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้จะไม่มีใครที่แบบได้หัวใจ ได้ความรู้สึกละมุนจากเขาเท่ากับคุณอีกแล้ว เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า แรงดึงดูดที่มันมีต่อคนสองคนเนี่ย มันจะต้องมีกันและกันตลอดไปนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่านะคะ ราศีกุมนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีพิจิกนะคะ ราศีมีนนะคะ แล้วก็มีราศีกัน นี่คือพลังงานเรื่องเล่าน่ารักตะมุตะมิวินาทีนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นนี้เลยค่ะ happy ฝันดี บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์นะคะ